ขึ้นได้เลยใช่ไหม
เกิดว่าทนไม่ไหวแล้วก็ขึ้นก็ได้
จริงๆทนได้แต่ไม่เป็นไร
โอเค โอเค ขึ้นมาขึ้นมา โอเค สุดยอด
นี้แม่หมีจะมาแชร์ประสบการณ์ในการ healing ร่างกายแล้วก็จิตใจภายในของเราค่ะ ที่แม่หมีมาเนี่ยเป็นคลาส private นะคะ ที่จัดกับเพื่อนอีก 3 คนค่ะคนสอนในครั้งนี้ก็คือพี่ Cherlin ค่ะแม่หมีเคยทำ shoulder work กับพี่เขาไปลง ice bath เขาจะมีสอนโยคะนะคะ แล้วก็ฝึกสมาธิแล้วก็ฝึกเรื่องลมหายใจ แล้วก็มีการคลายกล้ามเนื้อก่อนที่จะไปลงค่ะ Ice bath มันเยอะมากในหมู่นักกีฬาคือเขาฮอตฮิตกันเรื่องนี้เพราะมันช่วยเรื่องลดความเจ็บปวดแล้วก็การฟื้นตัวของกล้ามเนื้อ เป็นการลง ice bath ครั้งแรกของแม่หมีเลยจ้า ก็รู้สึกตื่นเต้นเหมือนกันแล้วก็รู้สึกกังวลนะตอนแรกที่ยังไม่ได้ลงไป น่าสนใจของ ice bath นะคือการช่วยเรื่อง mental health แกลงเนี่ยบอกเลยว่ามีความกังวลและความกลัวอยู่ภายใน เอาเท้าจุ่มลงไปปุ๊บนะ ความรู้สึกนั้นก็หายไปหมดเลยค่ะ เข้าใจแล้วว่าทำไมทุกคนชอบกัน เรื่องโฟกัสนะแล้วก็ช่วยเรื่อง energy ให้เรา happy มีความสุขดูสิฉัน happy มาก รู้สึกฟินมากแกแล้วรู้สึกว่าเหมือนร่างกายได้เยียวยาตัวเอง มีการ connect กับธรรมชาติด้วยนะคะ คือการ grounding ค่ะ ก็จะทำให้ธรรมชาติเนี่ยช่วยฟื้นฟูเราด้วยฉันได้trick unblock การเงินของพี่ Cherlin ด้วยแก อยากฝึกตัวตนภายในให้ดีขึ้นนะ ลองคลาสนี้ดู อยากสวยมีสติก็ลองดูนะจ๊ะ